พวกเรานะครับเป็นนักศึกษาระดับชั้นปวชสามครับสาขาวิชาการท่องเที่ยวนะครับแผนกวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการโรงแรมครับวันนี้พวกเราจะไปกันที่ไหนครับ
กุฎีจีนครับผม
กุฎีกุฎีจีนหรือว่ากุฎีเจริญพาสนั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะครับไปกันเลย ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางไปกันที่กุฎีจีนเจริญพาสกันนะครับเราจะเดินทางโดยใช้รถซูบารุนะครับหรือว่ารถกระป๋องครับผมสายศิริราชคลองสานนะครับหรือว่าจะเป็นศิริราชตลาดพลูก็ได้ครับถ้าเป็นรถเมล์นะครับจะเป็นสายอะไรก็ได้ครับที่สามารถผ่านนะครับผม แล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่กุฎีเจริญพาสเลยแล้วกันนะครับบ๊ายบาย
ครับ ไปเจอที่นั่นเลย
ครับและในตอนนี้นะครับเราก็กำลังนั่งอยู่บนรถเมล์สาย สี่สิบ นะครับเพื่อที่จะไปลงตรงหน้ากุฎีจีนได้เลยตรงบริเวณหน้ากุฎีจีนนะครับจะมีป้ายรถเมล์นะครับอยู่พอดีตรงกับกุฎีจีนพอดีเลยเราก็สามารถไปลงตรงนั้นได้เลยครับ ตอนนี้นะครับเราทั้งคู่ก็ได้นั่งรถเมล์นะครับมาลงบริเวณใกล้ๆกับกุฎีจีนนะครับแต่ว่าเราต้องเดินลงนิดนึงนะครับเดินเอานิดนึงนะครับเพราะว่าเนื่องจากมันแบบป้ายรถเมล์ไม่ได้อยู่ตรง กุฎีพอดีนะครับเลยต้องรบกวนคนที่จะมานะครับเดินเอาแป๊บเดียวก็ถึงครับนี่ครับ
เดินไปนิดหน่อย
ถึงแล้วครับผมกุฎีจีน
ตอนนี้เราอยู่ที่กุฎีเจริญพาสนะครับ
กุฎีเจริญพาสนะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงกุฎีเจริญพาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยไป
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงครับที่ได้มาที่กุฎีจีนเจริญพาสตรงนี้ครับ
รู้สึกดีครับเข้ามารู้สึกสดชื่นครับ
สดชื่นบรรยากาศก็โอเคนะครับ
หลังคาสวยครับใช่ครับ
ครับแล้วกุฎีจีนเนี่ยครับมีอะไรที่แบบว่า ว้าวเลยไหมครับแล้วแบบว่ามีความสำคัญในเรื่องของอะไรบ้างที่โดดเด่นมากๆเลย
จุดเด่นก็จะเป็นทางด้านสถาปัตยกรรมนะครับ
สถาปัตยกรรมนะครับ
เป็น เรือนทรงมณิลานะครับประดับด้วยไม้ฉลุอะไรพวกนี้ครับ
ไม้ฉลุอ๋อ
เป็นศิลปะแบบขนมปังฉีกนะครับ
ครับผม
แล้วหลังคาเป็นหลังคาโมเสกสีสันค่อนข้างจะสดใสครับสวยงามครับ ประมาณนี้ครับ
ครับแล้วก็ปกตินะครับกุฎีเจริญพาสแห่งนี้นะครับจะสามารถเปิดให้เข้าไปชมทางด้านในได้นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยวันนี้นะครับ มีการทำกิจกรรมทางศาสนานะครับของชาวอิสลามหรือมุสลิมนะครับทางเราจึงไม่สามารถเข้าไปถ่ายทำได้ครับ
ประวัติโดยคร่าวของกุฎีจีนเจริญพาศน์ กุฎีจีนเจริญพาศน์หรือกุฎีกลางแห่งนี้ อยู่ริมคลองบางหลวง ถนนอิสรภาพ แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ จังหวัดกรุงเทพมหานคร กุฎีเจริญพาศน์เดิมเรียกว่า กุฎีล่าง สร้างโดยพระยาจุฬาราชมนตรี ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ถือเป็นกุฎีแห่งที่สองของกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดให้มีการสร้างสะพานเจริญพาศน์ สามสิบสาม เนื่องจากพระองค์มีพระชนมายุครบ สามสิบสาม ปี กุฎีจีนแห่งนี้จึงได้เปลี่ยนชื่อไปด้วยว่า กุฎีจีนเจริญพาศน์
ครับ แล้วก็การพาท่านนะครับมายังที่กุฎีจีนแห่งนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ทางคณะผู้จัดทำนะครับ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ครับผม สวัสดีครับ